ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอ สุมเสาเนาะครับเนาะบ้านสุมเสาเนาะครับ จังหวัดอุดรธานีเนาะครับ มาตาม แม่นาคีนพเก้าเก้าเศียรเนาะครับ
บอกงวดเดียวเนาะ
ผม
งานบอกงวดเดียวบอกงวดเดียว
เอาเป็นว่าเขาไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับ ผมเนาะ
ค่ะ
งวดอันแปดสามคนหา บ่อยากให้หลานเฮ็ดให้
ค่ะ
คันให้หลานเฮ็ดให้ว่าอัน
ค่ะ
อันซ่องของอันเดือนสกาวคือเจแดงสิก็สิเห็นเลยเห็นบ่
โอ้ค่ะค่ะ
เพราะว่าอันแม่ก็ติดตามหมวดเจแดงกับเดือนสกาวตั้งสมัยอันอยู่อัน
ค่ะเราก็มาตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อยู่อันใจก่ออยู่บ้านน้องบัวบานเนาะจ้ะ
ค่ะแมนแมนแมนเพราะว่ามาดูเล่นตะกี้หนูมาดู
น้องบัวบานบ้าน
จ้า
เนาะ ตะกี้มาดูนะฮะเอานั่งก็ได้คุณแม่นั่งก็ได้
จ้ะ
นั่งนั่งกันก็ได้
จ้าจ้า
นั่งขบวนก็ได้
แล้วบัดทีนี้ อั่น บ่แม่นว่าหนูมาเขียนเลขให้เพิ่นเดะ อั่นยายปี้ก็ไปนำหนู
ค่ะ
ไปนำกัน
มื้อนั้นน่ะ
อืม
บ่ซื้อ
นั่นบ่ฮะ
ค่ะไปนำกัน
จ้า
อันซื้อแต่เก้าศูนย์สองสามบ่บ่ซื้อสะ
บ่ซื้อ ค่ะ
กับอันนั้นบ่ซื้อ โอ้ก็จะเป็นเดียใจครับก็ยัง
อืม ค่ะ บ่ซื้อเตี้ย
บ่ซื้อดวงจะ
แม่นจ้า
อืม
เป็นหยัง
ท่านบอกซื้อตลอดเตี้ย
สองวันแล้ว
สองวันแล้วอ๋อค่ะค่ะค่ะ
บอกคือมาสองงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
หนูเดียใจโอ้ย
เด็กออกมา
เลขออกมาแล้วเตี้ย
โอ้ยว่าจัน
แม่ก็บ่ถือนำงวดอัน
ก็จังว่า
งวดห้าศูนย์ค่อยได้ เจ็ดหมื่น
โอ
อ๋อแสดงว่าไม่โชคตลอดตอนนี้เนาะ
้
ศูนย์ห้า
จ้า
ตลอด
ค่ะ อืม เอฟ ซี เพิ่นก็ให้มาตามเนี่ยเพิ่นก็จะได้เบอร์โทรน้ำน้องน้ำนั่นล่ะแล้วก็ ปัญหาเพิ่นที่ได้ทำบุญ
จ้ะ
จ้า
นำแล้วก็ ปัญหาเพิ่นอยากให้ดูดวงนำมึงสิแหม่จังสิแหม
จ้ะ
อ๋อ
่
จ้า
อืม
บอกให้แกพาไปอันวัดอัน โน่นบ้านอยู่วัดโน่นจำปา
อยู่ไสบัดนี้
อันนี้ละอยู่อันโน่นอยู่อันเลยไปนี่อันซุ่มพวกอัน
เลยไปนี่
ซุ่มพวกแม่หอมหวนเล่ามาล่ำบูซาดูอยู่เล่าได้ดูอยู่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะเข้าไป
จ้ะ
จ้า
เบิ่งเนาะ
จ้า
วัดโนนจำปามื้อนี้ก็ว่า
จ้ะแม่หอมหวนกับช่องที่ไปน้ำแม่หอมหวน
มีดูดวงพร้อมแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ดูดวงพร้อม
ดีๆที่แกจะมา
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวเขาจะกันเข้าไป
จ้ะ
เบิ่งนำกัน
ไปเบิ่งแนวทางพร้อมนะจ้ะเราจะ
เนาะ
เพราะ
แม่น
บอกเลขถือดี
ว่า อั่น หนูซื้อเลขไปแล้วเดะ มื้อคืนนี้หนูฝัน
หนูก็ได้กินข้าวอันนี้ก็ได้กินข้าว
ค่ะ บ่หนูก็ฝันดีเลข
แม่นจ้า
มามาแล้ว
ถูกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หายเลขว่าหลายเด้แต่ว่างวด
โอ้ยนาง
มันบ่
นี้มีสี่หางอยู่
อันนี้ยับไปฟังคุณนะ
แต่ว่าหลายบ่ถึงกับหลายสี่หาง
บ่อัน บ่อันบ่ละ
ยับไปใกล้ๆกันเฮ็ดนั่งใกล้ๆกันเออเป็นเห็นเห็นเนาะค่ะ
บ่ บ่ให้เว้าหลายติ อืม
อันโต๊ะคุณโต๊ะ
ฝันว่าตัวใดก่อนค่ะฝันยัง
อืม
นี่จ้า
ไง ได้
แปดหนึ่ง
ได้อยู่บ่
อ๋อห้องฟังคือตัวเก่าบ่
แม่นจ้า เพราะว่าอั่น
สองสาม
มันเป็นไฟ
ได้อยู่
เพราะว่ามันจะอันนี้จ้ะ
อืม
แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสิบสิบสามไปสั่น
เขียนเขียน
ซื้อแล้วว่างในก่อน
อันใดเกาะจ้า
ซื้อแล้วฝันดีบ่ค่ะ
แม่นจ้า
มันมาได้กินข้าว
ฝัน
ฝันว่ายังไงค่ะ
ฝันว่าได้กินข้าวจ้า
อืมฝันว่าได้กินข้าว
แม่นจ้า
ก็คือซื้อหวยแล้วแล้วฝันว่าได้กินข้าวแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้า
มื้อนี้มัน งวดที่สิบหกกันยาเด้เพิ่นได้เขียนให้เจ้าวันที่หนึ่งกันยา
แม่ก็ถูกมาหางวดเลี่ยงกันพุ่นนี้
ฮะเพิ่นได้เขียนให้เจ้าวันที่หนึ่งกันยามันวันที่สิบหกเด้นี่
จ้า งวดวันที่สิบหกบ่
แม่น
จะได้โทรบอกเพิ่นตั่วหนิกะซั้น
แม่น
<chuckles>
บอกผิดบอกอันเพิ่นลืมมือลืมเว้นบอก
เออ
อืมเขียนแม่นเดือนร้อนดูตัวนี้
มันห้ามาแล้วสิไป เออว่าเขาดีเด้
จ้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่กลับอ่ะ
บ่จ้า
โอ้ยกลับรถ
กลับ เพิ่นกลับให้หนูบ่
บ่
เอ้า
แต่ว่ากลับให้เป็นศูนย์แปดอืมศูนย์แปดแปดศูนย์พันเฮ็ดอยู่สองรอบ
ยายหมวย
อืม
โอ้ ต้อง อั่น
ให้เพิ่นไปเขียนให้ไหม
ให้เพิ่นเขียนให้หนูใหม่
มันต้องเขียนจังซี่
จ้า
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปเขียนอีกกันศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดอีกจังซี่แหม
จ้า จ้า
อืมเพิ่นหลงยายหมวยหลง
แล้วก็เป็นวันที่หนึ่งแหม
เพิ่นหลง ยายหมวยหลง
อืมให้เราเอิ้นเราก็เฮ็ดให้ใหม่เด้อ
จ้า
มันหาเลขมันบ่ออกตัวใดตัวหนึ่งสินะ
คนถือเรื่อยๆ
แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เอาอีก
บอกคนถือดูอยู่
ค่ะอืม
ปู่ก็มาหาแกอีหลีเพราะว่า
เพิ่นคือได้มาอยู่นำจังซี่แหมเป็นจั่งใดก่อ
แกเป็นเนื้องอกในสมอง
ค่ะ
ปกติแกจะบ่ได้อยู่บ้าน แกจะไปหาเงินตลอด
ค่ะอืม
ไปหาเงินแล้วก็หาแกมีคนโทรไปล่ำถวายแกก็ได้ไป แกมีที่ตะกี้สุดล่ำอัน
ค่ะ อืม
ภาพก็มีมันนี่ไปลบทิ่มหมดภาพตอนที่ไปล่ำถวายปู่เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ก็เลยอั่นได้เป็นที่มาติ
จ้ะแกก็ไปล่ำถวายแกก็มีปูมีหยัง
ก็คือตอนนี้รักษา รักษาหายแล้วแม่นบ่แม่เนื้องอกรักษาหายแล้วบ่บ่หายบ่ค่ะ
ฮะ บ่หาย จ้ะกินยาเรื่อย
เราต้องกินยาเรื่อยๆ
ค่ะอ๋อ
ๆจ้ะตะกี้แกบ่ย่างแบบนี้นี่แกติปกติ
ค่ะ
อันเดี๋ยวเอาลูกอันนั้นมาให้เบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นพากันไปอัน
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาถามน้องต่อเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
จ้า
เป็นเดปูเพิ่นคือเดมาอยู่มานั่นแท้
เพิ่นมาอยู่นำหนูตั้งแต่หนูอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
เนาะ ค่ะตอนนี้กี่ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ยี่สิบแปดปีค่ะ
น่ะประมาณนี้ว่าแล้วอ่ะ
ค่ะ แล้วบัดทีนี้หนูน่ะ อั่น หนูก็ไปพาขี่รถลงพร้อม
ค่ะ
จ้า แล้วบัดทีนี้หนูน่ะก็บ่รู้สาเหตุว่ามันจะเกิดกับเราทีหลังจั่งซี้น่ะจ้า หนูก็บ่กินน้ำตงน้ำตาล
อ๋อ
หนูก็บ่มายงมาย่างจั่งซี้แหมพี่ จ้า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นผลถึงหลัง
แม่นค่ะมันก็เลยตีกลับย้อนหลังบัดนี้ มันก็เลยมาเลือดคั่งในสมอง
ค่ะ ค่ะ
จ้า
อืม
แต่ว่าหมอว่าสิเซาอยู่ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาว่าซั้น
เฮาก็เยียวยาเฮาเอานั่นล่ะ
แม่นจ้า
เนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นมานี่ เพิ่นเป็นจั่งใดเกาะมา
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็สิแบบว่า หนูสิบ่รู้สึกตัวเดะ เราสิอยากหยำหมาก
แม่นบ่
เราสิอยากหยำหมาก
ค่ะ
บ่กะซั้น
ค่ะ
ปู่เพิ่นมาน่ะ บ่กะซั้นเพิ่นก็จะมาบอกเลขซื่อซื่อ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นอยู่กับหนู ช่วงนี้เพิ่นจำศีลอยู่ เพิ่นก็สิมาแหน่บ่มาแหน่
ค่ะ
ถ้าหากหนูกินเหล้า หนูก็สิบ่บอกเพิ่นมาจั่งซี้นะ
ค่ะอ๋อ
หนูก็จะว่าหยับย้ายซ้ายส่ายออกให้หนูเด้อ จ้า
ค่ะ อืม นานเนาะค่ะเนาะก็เลยได้มาตามเป็นที่มาของอันเป็นที่มาที่เราได้มาทำข่าวนำน้องเนาะเพราะว่าหนึ่งก็
นี่ตอนแกดีๆอยู่
โอ
อัน้นี้แฟนแกนี่แต่งกันแสนหนึ่งแฟนแก
งามตั่วล่ะ บ่
จ้ะ
เอาให้เพิ่นเบิ่งดูล่ะ
นี่ จ้ะพากันไปคำชะโนดแต่งงานกันแหละไปคำชะโนดกัน
อ๋อ งามเนาะค่ะเนาะป๊าดเป็นคนสวยตั่วนี่แหม
จ้ะ ตอนแก ตอนแกยังบ่เป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
จ้ะ
ค่ะ งาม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 คนงามตั่วนี่แหมเนาะค่ะเนาะบ่
จ้ะ
จ้า
ธรรมดาสวยมากเลยนะคะเนาะ
หนูเคยเปิดร้านเสริมสวยก็เคยเปิดจ้ะพี่
อ๋อค่ะ เดี๋ยวก็เซาดอก
ได้ว่าเฮ็ดไข่
เดี๋ยวก็เซาดอก
จ้า
อืม
ได้ว่าเฮ็ดไข่โอ้ยอัน
ตอนนี้กำลังมาไอ้นั่นเป็นไงไทยฟ้า
บักนั้นมันบอกเลขเพิ่นเถอะเพิ่นเลยมาทายท่ามเอา
หึเจ้า
กับรุ่นรุ่นรุ่นไปนำกันเนาะครับเนาะงวดนี้
มีหยังถามเพิ่นบ่ บ่แม่นโชคลาภเดะก็ถามเพิ่นแหน่
เป็นงวดที่สี่ครับผม ผู้ใดมี
อ่า
โศกมีลาภเนาะเพิ่นก็ซอยกันมาเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาอ่างมาให้เพิ่นอยู่มื้อนี้
จะถามเพิ่นแหม ค่ะเนาะ
ถ้าใครอยากดูดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
<chuckles>
อืม
ติดต่อสอบถามทางแม่เดือนสกาวได้
เนาะเป็นไงกันคันเราสิดูดวงเปิดดวงเสริมดวงเราสิเฮ็ดจั่งใด
เราก็โทรมาหาหนูเลยจ้า
โทรมาเลยเนาะ
แล้วบัดทีนี้โทรมาแล้วหนูจะเฮ็ดอ่างเฮ็ดหยังไว้ท่าจ้า
ค่ะ
แม่นจ้า
อืม
ก็คือจะทำพิธีไว้ท่าอย่างนี้บ่ค่ะ
แม่นจ้า แล้วบัดทีนี้ถ้าถูกผีเข้าผีหยัง อ่า พี่ พี่รู้จักผีผมหอมบ่ นาง นางผมหอมบ่ ผีผมหอม
อืม บ่ค่ะบ่
แต่ว่าหนูน่ะ เพิ่นนั่นเปิดปากบ่ เพิ่นบ่เปิดปาก เพิ่นเว้าจั่งใดเพิ่นก็บ่เปิดปาก เพิ่นโทรมาหาหนูอยู่จังหวัดอุดรธานีตอนนั้นน่ะ
พี่ผมหอมติ
ตอนนั้นหนู อั่น ตอนนั้นหนูเป็นคนอยู่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้หนู นี่หนูไปเฮ็ดงานอยู่หั้น
อือฮึ
แล้วบัดทีนี้คนก็มาล้อมมาตุ้มหนู แต่ว่าเพิ่นก็บ่เชื่อทีแรกหั้นน่ะ พอแต่เพิ่นบ่เชื่อหนู แล้วบัดทีนี้ลูกเพิ่นไปเล่นดินทรายขี้
กบบ่เนี่ย
อืม
ดินนี่ล่ะพี่
ค่ะ
ลูกเพิ่นแขนหัก อยู่ซื่อซื่อก็แขนหัก
อือฮึ
แม่นจ้า
เอาๆขึ้นมา
มาพี่มาพี่
เอาต่อต่อเลยค่ะ กบ
กบลึก
อ๋อ
ตกใจกบ ป่านบ่เคยเห็นกบ <laughs>
<laughs>
พากันกินอยู่บ่
บ่ครับบ่กิน อ่ะ
จ้ะพี่ แล้วบัดทีนี้หนูน่ะก็เลยเอิ้นเพิ่นมาประมาณสิบคนมื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
เอิ้นเพิ่นมาประมาณสิบคน ต่างคนก็ต่างดูดวง ยายคนนั้นเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นอยากดูดวง เพิ่นอยากรู้ว่าเป็นหยังแม่คือปวดขาแท้
อือฮึ
ยามวันพระวันศีล ก็เลยว่าผีเฮ็ด
โอ้
เพิ่นบ่เชื่อหนู
ค่ะ
จ้า แล้วบัดทีนี้หนู อั่น เพิ่นเว้าจั่งใดเพิ่นก็บ่เคยเปิดปาก แล้วบัดทีนี้ อั่น หนูก็เลยว่าเอาธูปเอาเทียน แล้วก็เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระเด้อแม่เด้อ ทุกวันพระวันศีล แล้วบัดทีนี้มื้อนั้นเพิ่นถูกผีเข้าจ้า เพิ่นโทรมาหาหนู
ค่ะ
จ้า เพิ่นโทรมาหาหนูให้หนูน่ะปลดปล่อยให้
ค่ะ
ทุกมื้อนี้เพิ่นก็เลยอยู่ดี
อื
จ้า
ม
นั่งไหมหนู
เรื่อง เรื่องเป็นไปมามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า
แต่ว่าก็บอก เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นนำก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ อ่ะ ต่อเลย
จ้ะพี่
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้หนูก็ไปดูดวงให้เพิ่นเรื่อยเรื่อย ถ้าหนูจะกินข้าวหนูก็จะต้องแยกพาข้าว แต่ว่ากินนำหมู่ได้ แต่ว่าต้องแยกพาข้าว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นจะซื้อของกินน่ะมาหลายหลายมาให้หนูน่ะ
ค่ะ
จ้า แล้วบัดทีนี้หนูน่ะก็บ่เคยแบบว่ารังเกียจผู้ใดจั่งซี้จ้า
อืม ค่ะ
หนูก็จะเข้าได้กับทุกคนจ้า แล้วบัดทีนี้ส่วนมากหนูจะมีแต่หมู่ผู้เฒ่ารุ่น
อืม
อั่น สามสิบสี่สิบขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
จ้า แล้วบัดทีนี้หนูจะบ่คบหมู่เด็กน้อย
หมอก
หมู่เด็กน้อยน่ะมันเป็นคนที่แบบว่า มันพาเราไปเสีย
ค่ะ
จ้า คบกับหมู่เด็กน้อยน่ะจ้า แล้วบัดทีนี้คบกับหมู่ผู้เฒ่าเราสำบายใจค่ะ หนูจะมีแต่หมู่รุ่นนี้
ค่ะ
จ้า
เอาศาสนาคือว่าอยากกันเบิ่งดวงเบิ่งหยังสิได้เห็นคู่ครองบ่ก็คือบ่ถามเพิ่นแหน่
เป็นตาได้บ่ค่ะ
อืม
ตอนนี้อายุจักปี แต่ว่าเห็นผิว
เออ
อ่า สองสีอยู่ แต่ว่าเห็นอยู่จ้า
แม่นบ่ อืม
ผิวซองฟรี
แม่น
เป็นตาได้เป็นคู่กันบ่คือมีเป็นตาได้ผัวบ่เอาง่ายๆซะภาษาอีสาน
เป็นตา เป็นตาได้อยู่จ้า
บ่
เป็นตาได้ แล้วก็ถามว่าพี่จะมีโชคมีลาภไหม ตอนนี้พี่ก็ยังขัด
อืม
ๆ สน ๆ อยู่นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สิเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้จั่งซี้แหม
อ่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้
เพิ่นจั่งสิโชค
จั่งสิโชค
ค่ะค่ะ
แล้วบัดทีนี้ให้พี่เฮ็ดบุญ
อืม
ค่ะ
ให้พี่ทำบุญ
ค่ะ
ค่ะ
ให้พี่แบบว่าเข้าวัดทำบุญ บ่กะซั้นแบบว่าให้พี่ ส่วนมากพี่บ่ได้เฮ็ดบุญเนาะส่วนมากพี่
ค่ะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดบุญ ถ้าพี่ไปเฮ็ดบุญเพิ่นสิสวดมนต์ให้ สวดตอนจบหั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ให้พี่ไปหยาดน้ำให้สัมภเวสี
ค่ะ
อืม
ที่บ่มีญาติ
อืม
ก็คือหนึ่งต้องเอ่ยชื่อนามสกุลเจ้าของ
ค่ะ
ขึ้นซะก่อน
ค่ะ
ชื่อ ชื่อนั้นชื่อนี้ ส่วน แต่ว่าให้พี่น่ะพูด พูดนามสกุลแล้วก็ชื่อตัวเองก่อน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ท่องชื่อเล่นว่าเป็นในนามสาวนางนั้นนางนี้ ให้พี่ว่าจั่งซี้เด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบัดทีนี้พี่ก็จะค่อยค่อยสำเร็จขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
งูกินกบ
ห่วย
เรียบร้อยแล้วบอกให้มาพี่มา
ใส่ก็
เบิ่งกัน
พี่บ่ฟัง
ใส่ละบาทนี่
เมื่อเมื่อไปบุญ
อยาอยาอยาเฝ้าอยาเฝ้าเป็นตะได้อยาคนอยู่บ่
ได้ค่ะ
ผมนี่
<laughs>
สายฟ้าเจ้าจังใดก็
พี่ เพราะว่าถ้าพี่ได้มาคบ คบกันแล้วก็คือ
มีบัวแฟนน่ะแม่บ่แฟน
มันมันมันปิดแหมจ้ะ
บ่ค่ะนี่แฟนเพิ่น
มันมีมันมีแนวปิดหนูอยู่ เพราะว่าหนูยังบ่เห็นดวงชะตาของพี่ แม่นจ้ะ เพราะว่ามันมีแนวปิดหนูอยู่ อืม หนูจะใช้แม่ว่าซั้นหว่างหนึ่ง พี่ พี่เอาตราพญานาคไป
ได้
หนูจะเอาให้ อั่น ยายไปหยิบตราพญานาค อั่น สีแดงน่ะ บ่แล้วกันไปหยิบก่อน
เอาเอาสิไปเอามาให้
บ่บ่หนูไปหยิบเองดอก เจ้าสิบ่รู้ แล้วบัดทีนี้หนูน่ะ พี่ก็เลยโทรกลับมาหาหนูช่วงประมาณเก้าโมงกว่ามื้อนั้นน่ะจ้ะ
ค่ะ เพราะว่าเขาห้องน้ำอยู่เนาะ
แล้ว <laughs> แม่นจ้ะ
อืมแล้วแล้วไงต่อ
แล้วบัดทีนี้หนูก็เลยฝัน
บอกเลย
ฝันว่าหนูน่ะได้กินข้าว ฝันว่าแม่นี่ล่ะ
อันนี้โต๊ะ
ซื้อมาให้หนูกิน
เดี๋ยว
นั่งโต๊ะลูก
ซื้ออั่น ซื้อแบบว่ามันเป็นอิหยังเกาะล่ะเขาเอิ้น
ประจอม
ส้มปลาจ่อม เออ ส้มปลาจ่อม
ค่ะ
ในความฝันน่ะ แล้วบัดทีนี้ อั่น หนูก็เลยจ้ำกิน ฝันว่ายายปีมาหาหนู ฝันว่ายายปีมาหาหนู
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าได้กินข้าว
ค่ะ
จ้า
กินกินข้าวก่อนที่แกล้ง
ค่ะ
จ้า
ฝันน่ะอันนัด
แต่ว่าซื้อเลขไหนมันบ่ฟันนี่
นัดนัดนัดกับฝันว่า
แม่นจ้า
บ่ทันได้ซื้ออันเพราะว่าอันสิไปจ่ายก่อนค่อยค่อยสิซื้อ
อ๋อแต่ว่าซื้อนัดเพิ่นซื้อไปแล้วมันก็ฝัน
ซื้อแล้ว
แม่น
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วนี่ก็ค่อยมาฝันว่าได้กินข้าว
ค่ะ ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ป่ะ
แม่น ซื้อ
แสดง
ซื้อแล้วหนู
ลอตเตอรี่ไว้ เน้นไว้
กวดมาซื้อตลาดนัด
จ้า เน้นตัวนี้
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ตัวใด
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
นี่จ้า เพราะว่าหนูซื้อแต่แปดหนึ่ง
ลอตเตอรี่แปดหนึ่งบ่
จ้า
บ่เป็นหนึ่งแปดเนาะ
จ้า
ก็ทั้งสองอย่าง
อืมนี่คือเน้นแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้า
อืม แต่ว่าฟันดี
แม่นจ้ะพี่
อ่ะ
ฝันดีบ่จ้ะ
แม่เดือนก็ซื้อไว้แล้วว่าแม่นบ่
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเนาะ
ซื้อไปวุ
อืม
ซื้อแล้วซื้อไปวุยังงงอยู่ได้เดี๋ยวนี้แต่ว่า
เอาซื้อ
ขับขายขับค่า
เอาซื้ออัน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 
อย่าหิว
คือบ่คันหูหูจัก
แบบเด
อันอันเลขตรงเดียวกันบ่
มันตรงกัน
อันกันบ่
เพิ่นเอาไปบอกหนูแล้วที่แรกนั่นน่ะ
โอ้โทรไปบอก
เออเพิ่นโทรไปบอกแล้ว ว่าลุงก็ซื้อไว้แล้วล่ะ ซื้อของเพิ่นละไว้บัดหามีโชคน้ำเพิ่นเห็นว่าทำบุญทำหยังน้ำเพิ่นเพราะได้ใส่
จ้ะ จ้ะ
ไฟ เอฟ ซี เพิ่นนั่นนำให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำอ่ะนะมันหาเพิ่นจะได้มีโชคนำ
เพิ่นถือดีเพิ่นบอกเลขถือดีอยู่ดอก
เพราะ ค่ะ
แม่ก็ฝันได้ถือหางวดติดกันตั้งแต่สองศูนย์ผลมา
อืม แม่นบ่
แม่น
อ่า
งวดละบ่หลายงวดงวดมาล่าสุดก็มาได้อัน เจ็ดหมื่นแล้วก็งวดนั้นก็ได้สองหมื่นแล้วก็บ่ได้ซื้ออีกยากหาของขาย
อ่ะ
บ่ฝันค่าแตะนอนหลับ <laughs> ดี ฝันฝันได้ดีอยู่ของแม่ก็ได้
อ่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะนะสำหรับเลขนับล่างส่งนะฮะ
จ้ะ
งวดสิบหก กันยาสองพันห้าร้อยหก สิบห้านะฮะ เด่นไปอยู่ที่แปดหนึ่งเนาะแปดหนึ่งนะฮะ แปดหนึ่งนอกนั้นก็เป็นตัวรอง อ่ะสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับช่องแป้งลาลาก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วก็สายฟ้าพารวยวาสนานำโชค ขอให้ถูกหวยน้ำหน่อยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ